หลังจากที่นักศึกษาเส้นทางธรรมชาติเดินทางกลับลงมาจากดอยหลวงเชียงดาวแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำหลังจากลงมา ก็คือการตรวจสัมภาระ ซึ่งในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญ เทียบเท่ากับการให้ความรู้นักศึกษาเส้นทางธรรมชาติก่อนออกเดินทาง เนื่องจากจุดตรวจสัมภาระเปรียบเสมือนกับการการันตีว่านักศึกษาเส้นทางธรรมชาติจะนำขยะทุกชิ้นของตัวเองลงมา ซึ่งดอยหลวงเชียงดาวเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม และเส้นทางธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมาก มาพิชิตยอดดอยแห่งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าตลอดการเดินทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติ มักมีขยะเกิดขึ้น และทำลายความสวยงามของสิ่งแวดล้อม ทำให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว และภาคประชาสังคมในพื้นที่ได้ร่วมกันพูดคุยและหาทางออกของปัญหาขยะ จนเกิดเป็นระบบการจัดการ โดยการนับจำนวนสิ่งของต่างๆที่อาจกลายเป็นขยะ เช่นซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กระป๋องเครื่องดื่ม ห่อขนม จากนั้น นักท่องเที่ยวจะต้องวางมัดจำค่าขยะไว้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกคนเก็บขยะของตัวเองลงมาทิ้งอย่างเข้มงวด และจะได้คืนหลังจากทำการตรวจเช็คสัมภาระ
เริ่มมีการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เริ่มหามาตรการนะครับ เรียกว่าทำโครงการก่อนนะครับ โครงการขยะคืนถิ่นนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์ก็คือคนที่มานักนักท่องเที่ยวเนี่ยครับนำขยะมาเท่าไหร่ เอาขึ้นดอยเท่าไหร่ ให้เอาลงมานะครับ ก็พัฒนามาสู่เรื่องของการจุดตรวจสัมภาระนะครับ ในปีถัดๆมา โดยเฉพาะปีนี้นะครับ ซึ่งมีการบริหารจัดการร่วมกัน
จากระบบการจัดการขยะดังกล่าว ส่งผลให้เกิดคำชื่นชมจากนักท่องเที่ยว ว่ามีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ชัดเจน และมีส่วนช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ และคงความสวยงามไว้ได้เป็นอย่างดี
ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าเอ่อมันเป็นดอยเป็นเขาที่เขาอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็ธรรมชาติใช่ไหมคะ ทีนี้ทางเดินมันไม่มีขยะมันก็ดีมันมันดีตรงที่เอ่อเคยไปเดินป่าอื่น แล้วมันขยะคือแบบเศษขนมหรือลูกอมอะไรอย่างนี้ก็มีตามตามรายทางที่ที่เราเดินนะคะ แต่ตรงเนี้ยคือไม่มีเลย
โดยสถิตินักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปยังเส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยหลวงเชียงดาว นับว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว จากเดิมมีนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน แต่ในปีนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย คน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ วีรพัฒน์ยาตรา ไทย พี บี เอส รายงาน